Scanning, detecting Dominion forces and a Zerg hive cluster. Yeah, there must be an old hive here. I'm more worried about the Dominion. Ground team, this is Fleet. What is your status? Fleet, our base is set up, and the track and pulse cannon is almost online. Roger that. Eliminate all stragglers as they warp to these coordinates. We'll return for you. Fleet out. That cannon will take out Jim's ship as soon as he enters orbit. He'll never see it coming set course for the zerg hive cluster i need an army i can sense a mind controlling this brood who are you my queen i am macjule a brood mother you created us to extend your control of the swarm. Have you returned to us? I'm not your queen and I haven't returned. But I need your brood to destroy the Terran cannon right now. Most of my brood is with me. I can send them to you, but it will take time. Then send them. When they arrive, we'll tear down that cannon before Jim gets here. Meanwhile, I'm going to prepare this hive for combat. The Dominion would have tracked my ship and they'll be looking for me. <hayır> oh, oh, brutal. What is it? Okay. Let's see if I can remember how to do this. The first thing I need is a spawning pool. Safety's <pier Guy> <patrips> off. <baptism> When the Dominion arrived, they drove some of my brood into caves. They will rejoin us if we can kill the Terran soldiers guarding the cave entrances. This is Kerrigan. Command, we've found Kerrigan. She's holed up in a Zurich base. We're going in. Send reinforcements. The found re going hit hard. The อันนี้น่าจะเป็นรอบที่สามสิบกว่าของผมอะแล้วเป็นรอบสุดท้ายผมไม่พยายามแล้วแล้วอาชีพเมนไม่ขึ้นนะเพราะว่า <Sw ipping. S 2> ผมเล่นผมเล่นไม่เอาอาชีพเมนแมสเซอรี่ <Hey, now. S 2> ไปแล้วเพราะว่าคิดว่าไม่ไหวจริงๆแต่มาขอลองอีกรอบนึงรอบสุดท้ายอะไอที่เล่นไปแล้วมันก็เลยขึ้นมาเลยอะ right. m a s ซิรี่อะชิ v เมนต์ก็คือ <ing> ทำลายทุกฐานก่อนที่นักทูจะมา <Say again. S 1> นั่นก็คือทำลายทุกฐานภายใน15นาทีให้ต่ำกว่า15นาทีซึ่งโคตรยากเลยอ่ะแล้วคิดดูครั้งสุดท้ายที่ผมเล่นเซิร์ฟคือ StarCraft 1น่ตอนผมแปขวบอ่ะ แล้วมันโคตรโหดเลยนะดูดิมารีนสี่ตัวสปายผมจะตายอยู่แล้วอะ่ะ oh, <my> ก็เพิ่งเอาถ้าเกิดเอาทหารกลับมาเจอมารีนสี่ตัวนี้แบบทหารแทบจะตายหมดอะ่ะจริงๆ oh, <my> โดนพ่อเซอร์กลิงเซอร์กลิงทำอะไรไม่ได้อะ่ะมิชชั่นนี้อันนี้มันรอบสุดท้ายไม่พยายามอีกแล้ว คืก็ไม่ชอบเล่นอยู่แล้วยังต้องมาเจออย่างงี้อ่ะคือตัวก็ไม่มีอ่ะเร,อรเราต้องสร้างคุณอย่างเดี้ยตอนนี้ยเราจัดการกลุ่มนี้ก่อน จะลองจัดการกลุ่มนี้โดยไม่เสียอะไรเลยนะเพราะว่าแต่ละตัวเราสำคัญมากมากเลยอะโอเคแล้วก็ไปยิงบังเกอร์ What <is> spine can ทุกคนก็รู้ว่าผมเล่นเกมผมเน้นเนื้อเรื่องเอง <Yeah. S 1> ป็นอันดับแรกนะ เพราะงั้นเดี๋ยวเขาจะบอกให้เราไปช่วยเจอตรงทางซ้ายเพราะงั้นตอนเราไปช่วยเนี่ยมันก็จะบุกทางขวาแล้วก็สร้างสปายไปทางขวา the for from นั่นไงเห็นไหมเขาเรียกให้ไป,ไปช่วยเซอร์ฟลิงตรงในถ้ำนั้นแล้วเราก็ต้องไปตามเนื้อเรื่องจริงๆไปบุกขวาเร็วกว่าแต่ว่าผมก็เล่นเพื่อเนื้อเรื่องด้วยก็ยากเข้าไปอีกเพราะว่าถ้าเราไปบุกขวาแล้วมันก็จะเหมือนกับว่าลุงน้นองเราบอกว่ามีเซอร์ฟลิงอยู่ในนั้นแต่เราไม่สนใจเซอร์ของเราเลยอะ่ะมันก็ไม่ถูกอะจริงหะแล้วเราไปเอาเซอร์ฟกลิงก่อนแค่สามตัวเองไว้ เอรกลิงสิบพันล้านตัวก็สู้เฮลแบบตัวเดียวไม่ได้ใน b r u ทอลมาช่วยแล้วออกมาจากถ่ำนได้แล้วพวกเดี๋ยวมันจะมาบุกทางนี้พอดี <for> ก็รอให้มันมาบุกกันเลยแล้วผมก็จะรอยิง f a c ตอรี่หนึ่งให้มันเผาให้มันเผาให้มัน ไม่เลยทีเดียวกันไงมาแล้วโอเคไม่เสียควีนมีสปไปซิปอันก็สู้มาร์เดอร์กับแมดิกไม่ได้อะดูท่อ เเร็วโอเคไม่ได้ผมก็จะขอไปยิงแฟกทอรีอันนี้ให้ไหมไปก่อนมันก็จะได้พร็อกชันมันก็ได้ลด,ไ,ด <So S 1> ไปอัน <over> น,นึงนั่นสป라ต I got you. she is the she same page among ahead pushing perfect เพราะงั้นเนี่ยแหละปล่อยให้มันไหม้ไปพังไปโอเ <can> คโอ้นนต้องลุยแล้วคือยัง โอเคไม่เสียควีนเราก็จะได้เวลาบุกขวากันแล้วเราก็จะได้เวลาไอ้ตรงบุกขวาเนะี่ยต้องบุกให้ทันก,กันทางซ้ายไว้ ไม่มีเวลาแล้ว <got> ต้องบุกให้เร็วที่สุดตอนนี้โอเคยังไม่เสียควินไปคือเฮลแบบ3ตัวนี่ต่อให้เซอร์กลิงทั้งโลกก็สู้เฮลแบบ3ตัวไม่ได้ในบรูทอลนะถ้าในฮาร์ดนี่แบบเซอร์กลิง4ตัวก็สู้ได้ลนะ Ya tai! Say again? This is scary What is it? We require more minerals. Ready for action. Leo cow. I got my queen! Come on! Ah Laia! Say Oh, oh. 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 โดนซีแทงงล้าต้องไปแล้วล่ะลงเร็วเออไมโครไม่ได้แล้วเร็วเข้าตรงนี้ต้องรีบเลยเพราะาทางซ้ายต่อจะมายับ เนี่ยวผมเล่นมาถึงนี่ประมาณ20กว่ารอบอะแล้วก็ไม่ทันเวลาสักทีอะขอรอบนี้รอบสุดท้ายอะจริงจไม่ไหวแล้วโอ้โหมันยิงอะล้วจะเป็นไมโครยังไงเนี่ย Bye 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 bye! Okay. Ready for action? Is yeah. Thang oh, oh. More of my servings. The brood grows stronger! Could okay. me, โอ้โหมันบุก่านเราด้วยโชคดีนะผมว่าโชคดีนะเ like พราะว่ามันไม่บุกฐานเราทำแล้เราไม่เสียเว,วลาตีมันซีแองเออกลับมาก่อนโอเคนั้นปล่อยไหมมา เวลาเหลือน้อยมากอะขอเซฟไว้ก่อนผมไม่เคยมาถึงไกลถึงขนาดนี้มามันก็บุกฐานเราอะทำให้เราไม่ต้องเสียเวลาโดนโดนทำให้เราไม่ต้องเสียเวลาดวนกับมันอะคือแบบอ,อันนี้โชคดีเลยที่มันไปบุกฐานเราพอดีอะห่เร็วมันจะทันไหมเนี่ยฐานเดีวครับตอนนี้ ขายแล้วครับตอนนี้เฮ้ยมีโอกาสฐันสูงซึ่งทันทันฐาน,าน,านเออฐาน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  yes เอาเหลือฐานนี้อีกฐานนึงโอ้โหโเจียโหลดมาใหม่มาคราวนี้ผมรู้แล้วมีฐานทางซ้ายมาตั้งใจตั้งใจถือ มายิงฐานนี้ทิ้งไปเลยจะได้ไม่ต้องมีปัญหาอีกเล็งหาไว้เล็งหาไว้มันเป็นใบถ่ายเว้ยเยี่ยมนั่นแหละเวลาลอะไรเยอะเวลาลอะไรเยอะเอเนอร์จีมาพอดีทนไว้ทนไว้ยันยันทำได้ยันโห แพ้กโอ้โหเหลือฐานสุดท้ายอ่ะโ,อโหโหมารอบนี้ผมรู้ละรอบนี้ผมรู้ละเจอากลิ้งไปหมดครับเจ้เฮลแบตตัวเดียว,วมีเฮลแบตอีกตัวหนึ่งโอ้โหเจอคกลิ้งจะเอาอะไรไปสู้ล่ะครับ โอเคใช้สุดเดินนะเราทิ้งไว้เอาโดรนมามันต้องเหลือฐานใช่ไหมเอาโดรนมาสร้างฐานตรงนี้เลยมาลาเหลือเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม Um, they are yours to command, my queen. Perfect. Now let's get up to their base and destroy that cannon before Jim arrives. Die, my. Say again? Die, my. If you wish to command all of your forces in battle, there is a way to control them all at once. อยากบอกว่าเมื่อก an an ี้แบบว่าที่ได้อาชิเม้นปุ๊บแล้วแพ้เลยนี่สะเทือนใจมากอ่ะอย่างเซ็งอะขอผ่อนคลายตอนนี้ขอไม่ไมโครนะไม่ไหวแล้วขอผ่อนคลายละ โอเคต่อไปก็ไปจัดการแคนนอนใช่ไหมขอมาสร้างฐานอันนี้กันผมบุกเข้าไปแล้วแบบว่าตัว <for> กองทัพแบบ <Yeah. S 1> พังทลาย <Yeah. S 1> สู้ไม่ได้ก็จะได้สร้างอะไรได้ yeah. Ready แต่ก็น่าจะไหวแล้วละ่ะว่าครั้งที่แล้วที่ผมเล่นที่ไม่เอา mastery achievement อ oh. oh. ๋ออ ครั้งที่แล้วที่ผมเล่นแล้วไม่เอา Mastery Achievement นะคือไม่เอาทำลายทุกฐานะผมเข้าไปข้างในนะแล้วนักทูก็โผล่มาแล้วผมก็ไม่ได้ไม่ได้ไมโครนักทูแล้วนักทูก็ตายเลยครั้งนี้ผมจะพยายามไม่ให้นักทูตาย <Say again. S 1> เอาเอาจะดันมาทำไมล่ะเราตองค่อยๆขึ้นไปเราค่อยๆจัดการเนี้ยผมไม่รีบแล้ว,ลวมันกดดันมาทั้งเกมแล้ว คือแบบจะยากไปไหนอะอันนี้ถ้าผมเล่นเพื่อนเนื้อเรื่องผมก็ต้องห้ามให้นักทูตายนั่นก็คือเราจะต้องมันจะมันจะโผล่มาตอนเราวิ่งขึ้นไปอะแล้วครั้งที่แล้วผมใส่เข้าไปอย่างเดียวเลยไง ผมใส่เข้าไปอย่างเดียวไม่มามัวมายิงซีช sì, yeah, ังอะไรตอนตอนนี้เล่นเพื่อนเรื่องครับเนื้อเรื่องมาก่อน yes นักทูก็จะโผล่มานั่นแหละคราวนี้ปกป้องนักทูไว เอ้าทำไมไม่ออกมาทำไม,ไม่ออกมางั้นเราก็ทำลายแคนนอนเลยครั้งนี้ไม่ออกมาเฉยเลยอะ่ะอุตส่าห์ได้ทุกคนเห็นนักคือซะหน่อยอะ่ะ gets out alive yes the queen has returned kill the terrans the queen you're right i was slipping back into something that i have to get out of here Your return. Yes ก้นี้นะครับ Structure destroyed we o r e n t to arrival 34เต็ม34โอ้โยังเครียดเลยน่าจะเครียดที่สุดในมิชชั่น Starcraft ที่เล่นมาแล้วทำให้ผมไม่อยากเล่น Starcraft เลยแล้วก็มิชชั่นอันนี้ก็ได้หมดเนาะ แต่นักทูไม่โผล่เดี๋ยวผมตัดต่อให้ดูก็ได้ว่ารอบที่แล้วนักทูมันโผล่มาแล้วผมทํามันตายอ่ะเน,น,นี่ยเห็นไหมปุ๊บนะโผล่มาเนี่ยที่เลือดเหลืองๆอ่ะแล้วผมก็งงว่าเฮ้ยตัวอะไรอ่ะกําล<ๆ>ังด<ๆ>ูอ่ะแล้วผมก็มันโดนซีแทงตายไปเลยเห็นไหมตายปไปแล้ว <S 1> <S 1> ครั้งนี้อุตส่าห์ไม่ให้ตายสะหน่อยไม่โผล่ Jim, are you on this frequency? Jim, are you out there? I'm at the rendezvous. It's all clear here. I've been thinking about what you said. But there's something dark in me, Jim. I need you. I need you to hear me right now. bringing this news. Notorious rebel Jim Raynor was captured in a daring raid yesterday. He was briefly interrogated and summarily executed. Emperor Mengsk had this to say. Proud Dominion citizens, at long last our nightmare is over. The lawless terrorist James Raynor is dead. With his death, comes a new era of peace. The Protoss have retreated from our dominion, and the Zerg threat has been removed. Their swarm is shattered and leaderless. Soon, we will eradicate every last Zerg on Char. In short, we have... One. Our peace and security is assured. Good night, my faithful subjects. Exc Navigation online. Destination Low Space. Confirm. Confirmed.